สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่เรียกว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับถ้าหากว่าตำรวจสามารถคลี่คลายข้อมูลตรงนี้ได้ก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะเจอตัวก็ได้ว่าใครเป็นคนทำนะครับ ข้อมูลที่ว่านะครับก็เป็นเรื่องราวของเพจอย่าหาทำนะครับได้โพสต์เรื่องไว้น่าสนใจเลยทีเดียวเขาบอกว่า2วันนะครับก่อนที่จะเจอร่างน้องก็คือน่าจะเป็นวันที่12นะครับ มีชายคนหนึ่งเนี่ย ลงนะครับ ลงเขามาทางหลังโรงเรียนบ้านกกตูมนะครับแต่ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์เช่นกันซึ่งคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยครับก็มีถึง3คนแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับก็คือยายตอนะครับพอพูดถึงยายตอโซเชียลก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นยายตุลหรือเปล่าซึ่งก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้เช่นกันเขาก็บอกว่ายายตอเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์เช่นกันแล้วก็ กลับมาเล่าให้ ในบ้านฟังนะครับเล่าให้ลูกหลานฟังอะไรก็ว่าไปครับ ทางเพจก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่มีหลักฐานนะครับแต่ว่า มีคนส่งข้อความมาหาทางเพจซึ่งคนคนนั้นก็คือหลานของยายตอนั่นเองเขาก็ได้ส่งข้อความมาว่าให้ทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ยายตอเนี่ยไปให้ข้อมูลกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งแรกที่ยายตอให้ข้อมูลกับตำรวจไปเนี่ยมันไม่มีเนื้อเลยนะครับมีแต่น้ำประมาณนี้ผิดจากที่ยายตอเอามาเล่าให้ลูกหลานฟังว่าไปเจอชายคนนั้นมาอะไรประมาณนี้ก็น่าจะจำรูปพรรณสันฐานได้นะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์ถึง3คนทีเดียวและถ้าหากว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแล้วทำไมยายตอเนี่ยต้องหลบไปอยู่บ้านญาติถึง1เดือนนะครับตรงนี้ทางเพจอย่าหาทำเขาก็ให้ข้อมูลไว้นะครับผม ทางเพจอย่าหาทำนะครับก็ได้ ฝากบอกพี่บอนะครับพี่บอก็คือตำรวจท่านหนึ่งนะครับบอกว่าให้ช่วยติดตามเรื่องนี้หน่อยแต่ถ้าว่าหากยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรทางเพจก็พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสรุปนะครับว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ถึง3คนเดี๋ยวเราก็ลองมาดูนะครับว่านอกจากยายต่อแล้วจะมีใครเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาให้ข้อมูลไว้นะครับว่าไม่ได้ลงทางโรงเรียนบ้านกกอกนะครับลงทางกกตูมเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ